ถ้าอาณาจักรใดแตกแยกกัน อาณาจักรนั้นจะตั้งอยู่ไม่ได้ ถ้าครอบครัวใดแตกแยกกันเอง ครอบครัวนั้นจะตั้งอยู่ไม่ได้ และถ้าซาตานต่อสู้ตัวมันเอง และแตกแยกกัน มันจะตั้งอยู่ไม่ได้ แต่จะพบจุดจบ ไม่มีใครสามารถเข้าไปในบ้านของคนที่มีกำลังมาก และปล้นทรัพย์ได้ เว้นแต่จะจับคนที่มีกำลังมากนั้น มัดไว้เสียก่อน ถึงจะปล้นทรัพย์ในบ้านนั้นได้ ถ้าพวกท่านจะรักเฉพาะคนที่รักท่าน ควรนับว่าเป็นคุณความดีของท่านด้วยหรือ ถ้าพวกท่านทำดีเฉพาะกับคนที่ทำดีต่อท่าน นับว่าเป็นคุณความดีของท่านหรือ ถ้าผู้นั้นชั่วมาแล้วท่านชั่วกลับไป แล้วตัวท่านเองได้แตกต่างอะไรกับผู้นั้นเล่า ฝ่ายเราบอกท่านว่า จงรักศัตรูของท่านและทำดีต่อเขา จงปฏิบัติต่อคนอื่นเหมือนอย่างที่พวกท่านปรารถนาให้เขาปฏิบัติต่อท่าน จงเอาชนะความชั่วด้วยความดี จงให้อภัย ให้โอกาส และเมตตาแก่ผู้ที่ปฏิบัติอย่างเหยียดหยามต่อท่าน ความเมตตาอยู่เหนือทุกการพิพากษา ความเมตตานั้นหมายถึง ถึงแม้ผู้นั้นจะปฏิบัติไม่ดีต่อท่าน แต่โดยความเมตตาที่แท้จริง ย่อมไม่ไปพิพากษาผู้อื่น ไม่ตัดสินลงโทษผู้อื่น ทำความดีได้แม้กระทั่งคนนั้นไม่สมควรได้รับ นั่นคือชัยชนะของจริง คือท่านได้เป็นผู้ชนะตัวท่านเอง หากท่านยังไม่สามารถเอาชนะตนเองได้ ท่านย่อมไม่สามารถเอาชนะผู้อื่นได้ เพราะความรักที่แท้จริงคือการที่ท่านสามารถรักและยอมรับผู้นั้นได้ ทั้งในส่วนที่ดีและในส่วนที่ไม่ดีของผู้นั้น พระเจ้าตรัสสอนไว้ว่าทำทุกสิ่งด้วยความรัก เพราะความรักเอาชนะได้ทุกสิ่ง หากท่านทำทุกสรรพสิ่งด้วยความรัก สิ่งนั้นจะเป็นรากฐานที่มั่นคงต่อตัวท่านเองเจ้าจึงเน้นย้ำว่าท่านทั้งหลายจงรักซึ่งกันและกัน เจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ